ช่วงสายวันนี้ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดเชียงใหม่ ประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ เดินทางเข้าร่วมงานเทศกาลตรุษจีนไชน่าทาวน์นครเชียงใหม่ประจำปี 2568 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29-30 มกราคมนี้ บริเวณถนนวิทยานนท์หน้าตลาดวโรรสอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีการตกแต่งบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนอย่างสวยงาม ย่านการค้าของพี่น้องชาวจีน หรือไชน่าทาวน์เชียงใหม่ท่ามกลางความสุขและรอยยิ้มของผู้ร่วมงาน ซึ่งวันนี้ตรงกับวันเที่ยวของเทศกาลตรุษจีน ภายในงานตั้งแต่ช่วงเช้ามีขบวนแห่ตรุษจีนเคลื่อนจากประตูท่าแพไปยังเวทีกลางตลาดวโรรสก่อนที่มีการเปิดงานอย่างเป็นทางการ โดยมีนายอัศนีบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เป็นประธาน ได้รับเกียรติจากกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่ ผู้อำนวยการททท.สำนักงานเชียงใหม่ นายกสมาคมประธานชมรมและมูลนิธิชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมงานท่ามกลางการแสดงก่อนเปิดงานอย่างสุดอลังการ ด้านนายอัศนีบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่กล่าวว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าจังหวัดเชียงใหม่มีชาวไทยเชื้อสายจีนประกอบธุรกิจและตั้งถิ่นฐานอยู่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะที่ตรอกเล่าโจ้ถนนช้างม้อยและถนนวิทยานนท์เป็นย่านที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรู้จักกันในนามย่านไชน่าทาวน์ของจังหวัดเชียงใหม่และเพื่อประการประชาสัมพันธ์ย่านธุรกิจของคนไทยเชื้อสายจีนให้ขึ้นชื่อและเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของคนจีนให้อนุชนรุ่นหลังรักและหวงแหนในวัฒนธรรมอันดีงามนี้รวมถึงเพื่อเป็นการกระตุ้นผลักดันส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสวัฒนธรรมของประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนซึ่งทางเทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมกับหลายภาคส่วนจัดงานเทศกาลนี้ต่อเนื่องมากว่า 40 ปีแล้ว นำนิวัฒน์ไกรฤกษ์รายงาน บรรดาผู้ศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวเดินทางไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดพลอยสังวรนิรันดร์ตำบลป่าคายอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 26-27 กิโลเมตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วรวมถึงเข้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดอาทิพระพุทธรูปองค์ปฐมต้นพระนาคปรกพระศิวลีพญานาคราชและอื่นๆเพื่อขอพรเรื่องสุขภาพหน้าที่การงานตลอดจนถึงเรื่องโชคลาภพร้อมกับรั่นคล้องใจบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่ตนปรารถนา โดยช่วงนี้เป็นช่วงใกล้วันหวยออกสายมูก็ไม่พลาดที่จะจุดธูปเสี่ยงทายอธิษฐานขอโชคลาภจากองค์พ่อปู่พญามุจรินเดี๋ยวรอบองค์พระสารสุธีมณีนาซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกหน้าตักกว้าง 10 เมตรสูง 19 เมตรตั้งเด่นสง่าอยู่ภายในวัดแห่งนี้ภายหลังจากการจุดธูปเสี่ยงทายปรากฏเป็นตัวเลขอะไรก็จะนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดที่จะมาถึงนี้ ชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังว่าที่วัดแห่งนี้จะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศจากหลายจังหวัดจะเดินทางมากราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตลอดทั้งวันบางคนก็จะมาขอเรื่องสุขภาพหน้าที่การงานเรื่องของโชคลาภเมื่อขอแล้วประสบความสำเร็จก็จะนำดอกไม้ดาวเรืองน้ำมันตะเกียงมาทำบุญถวายสังฆทานซึ่งวัดพลอยสังวรนิรันดร์ถือเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธของจังหวัดอุตรดิตถ์อีกแห่งหนึ่ง นาคาคารดำรายงาน พันเอกอิทธิพลนนลีชารองผู้อำนวยการส่วนอำนวยการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือพระประธานการแถลงข่าวร่วมกับนายรัชวัฒน์เพชรไพฑูรย์นายอำเภอบ้านแพงและหน่วยงานความมั่นคงกรณีตรวจยึดยาบ้าจำนวน2กระสอบ189มัดจำนวน 378,000 เม็ดในพื้นที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมซึ่งทางกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่2101กรมทหารพรานที่21เข้าจับกุมได้บริเวณริมถนนทางหลวงหมายเลข212หลังตรวจพบชายต้องสงสัยคนหนึ่งจอดรถจักรยานยนต์ติดเครื่องอยู่ใกล้กับศาลาที่พักรอรถโดยสารโดยมีท่าทางเป็นพิรุธ เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกไปอย่างรวดเร็วจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบพื้นที่โดยรอบพบกระสอบสิ่งของต้องสงสัย2กระสอบภายในบรรจุยาบ้า189มัดประมาณ 378,000 เม็ดจึงได้ทำการตรวจยึดยาเสพติดของกลางก่อนประสานหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่มาร่วมตรวจสอบโดยในห้วงที่ผ่านมามีสถิติการจับกุมในพื้นที่อำเภอชายแดนจังหวัดนครพนมจำนวน124ครั้งได้ผู้ต้องหา213คนของกลางยาบ้ามากถึง10ล้านเม็ดเฮโรอีน67กิโลกรัมยาไอซ์120กิโลกรัมเคตามีน320กิโลกรัมและแฮปปี้วอเตอร์56ซอง พรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงาน นายเอกสิทธิ์วิไลศิลป์นายอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยพร้อมฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติหลังได้รับข้อมูลจุดความร้อนจากดาวเทียมตรวจพบจุดความร้อนในพื้นที่โดยการเดินทางไปต้องขึ้นดอยสูงระยะทางประมาณ40กิโลเมตรบนยอดดอยบริเวณบ้านป่าคุป่าห้วยสวงป่าแม่สำป่าบ้านตึกและป่าห้วยไคร้พบไฟกำลังลุกไหม้ในพื้นที่โดยบริเวณที่เกิดเหตุพบนายกนามสมมติอยู่ใกล้บริเวณใกล้เคียงเจ้าหน้าที่จึงเข้าสอบถามและนายกรับสารภาพว่าเป็นผู้จุดไฟเผาพื้นที่ป่าดังกล่าวและจุดไฟเผาตั้งแต่เย็นวานนี้ จากนั้นจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาการทำลายป่าการเข้ายึดถือครองเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตและกระทำการด้วยประการใดๆอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตและนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.ศรีสัชนาลัยเพื่อดำเนินคดีการดำเนินการในครั้งนี้กระทำตามนโยบายป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและจังหวัดสุโขทัยเพื่อสร้างความตระหนักให้คนในชุมชนได้สำนึกและตระหนักว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการทำลายสุขภาพของคนสุโขทัยและเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม กิติพรดวงจันทร์รายงาน